คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับ เขาขอให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณเศรษฐาไปตรวจสอบคุณจิรัฎฐ์ทองสุวรรณสสก้าวไกลอ่ะว่าเป็นคนเดียวกับคุณนวรินทร์ทองสุวรรณที่เคยถูกจับข้อหาหนีเกณฑ์ทหารหรือเปล่า แล้วก็ให้ไปเช็คกันนะครับว่าไอ้ใบสอดอสี่สิบสามเนี่ยออกโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า โดยคุณเรืองไกรเนี่ยเขาก็ไปรวบรวมนะครับข้อมูลหลักฐานต่างๆแล้วก็ส่งไปรษณีย์เนี่ยไปให้นายกดำเนินการครับ โดยล่าสุดเนี่ยก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับว่าข้อมูลที่ต้องการให้นายกตรวจสอบเนี่ยหลักๆเลยก็จะเป็นข้อมูลว่าคุณจิรัฏฐ์เนี่ยเขามีชื่อเดิมว่าคุณนวรินทร์ทองสุวรรณหรือเปล่าแล้วก็เป็นบุคคลเดียวที่อยู่ในคดีดำที่ สามหนึ่งหกสองทับห้าห้า กับคดีแดงที่ สามหนึ่งสามสองทับห้าห้า หรือเปล่า โดยที่คดีดังกล่าวเนี่ยชื่อผู้เสียหายก็คือเจ้าพนักงานครับ ชื่อผู้ต้องหาเนี่ยก็คือนายนวรินทร์ โดยข้อหาเนี่ยเป็นทหารไม่มาคัดเลือกหรือไม่และตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า นายจิรัฏฐ์เนี่ยเคยผ่านการเกณฑ์ทหารโดยชอบหรือไม่ แล้วก็ใบสอดอสี่สิบสามเนี่ยออกโดยชอบโดยกฎหมายหรือเปล่า มีการปลอมแปลงหรือใช้เอกสารราชการปลอมหรือเปล่าไอตัวทะเบียนเนี่ยนะครับ โดยให้ไปตรวจสอบกับทะเบียนทหารนะครับ ว่าใบที่คุณจิรัฏฐ์มีกับทะเบียนทหารเนี่ยมันตรงกันแมทช์กันหรือเปล่า